พร้อมหรือยังที่จะสัมผัสความหรูหราและทรงพลังในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือ Isuzu V-Cross Luxury Gray Edition สี Elbrus Gray Opaque รถกระบะที่รวมทุกฟีเจอร์สุดล้ำและดีไซน์สุดพรีเมียม ดูจนจบแล้วคุณจะเข้าใจว่าความหรูหราสามารถมาพร้อมความแข็งแกร่งได้จริงๆ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ MVP Auto Upgrade วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวอย่างละเอียดของ Isuzu V-Cross Luxury Gray Edition สี Elbrus Gray Opaque รถกระบะรุ่นนี้ไม่ใช่แค่รถเพื่อการใช้งานทั่วไป แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความทรงพลัง ความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง หากคุณชื่นชอบรถกระบะหรือกำลังมองหารถคันต่อไปที่ทั้งทนทานและหรูหรา คลิปนี้จะครอบคลุมทุกสิ่งที่คุณควรรู้ ตั้งแต่ภายนอก สมรรถนะ ภายใน และราคาเริ่มจาก ภายนอก V-Cross Luxury Gray Edition ให้ความรู้สึกมั่นใจและแข็งแกร่ง สี Elbrus Gray Opaque ช่วยให้รถดูหรูหราและแตกต่างจากสีรถทั่วไป กระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งโครเมียมพร้อมไฟหน้า และคมชัด มอบความโดดเด่นบนท้องถนน เส้นสายตัวรถเน้นความแข็งแรง ในขณะที่เส้นโค้งเล็กๆ ช่วยให้รถดูมีความปราดเปรียวล้ออัลลอยดีไซน์แข็งแรงพร้อมยางที่เหมาะทั้งถนนในเมืองและออฟโรด โปรไฟล์ด้านข้างเผยให้เห็นซุ้มล้อที่เด่นชัดและเส้นตัวถังที่ชัดเจน ทำให้รถดูมีความเคลื่อนไหวแม้จอดอยู่ ส่วนท้ายออกแบบให้ใช้งานได้สะดวกและสวยงาม เหมาะสำหรับบรรทุกสิ่งของหนักพร้อมความหรูหราโดยรวม การออกแบบ V-Cross จึงสมดุลระหว่างการใช้งานและความหรูหราต่อมา สมรรถนะ Isuzu V-Cross มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลัง เทอร์โบชาร์จให้แรงบิดสูง เหมาะกับการลากจูง การบรรทุก และการลุยทางยาก ระบบช่วงล่างปรับแต่งมาให้รองรับทั้งถนนในเมืองและเส้นทางออฟโรดอย่างสบาย คอพวงมาลัยตอบสนองดี ให้ความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางท้าทาย เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดทำงานราบรื่น พร้อมโหมดเกียร์แมนนวลสำหรับสถานการณ์พิเศษ มีโหมดขับเคลื่อน 2 วัตตีและ 4 วัตตี ปรับการขับขี่ให้เหมาะกับทุกสภาพถนน ประหยัดน้ำมันและขับได้ระยะทางไกลภายใน V-Cross Luxury Gray Edition คือที่ที่คุณจะสัมผัสความหรูหราจริงๆ ห้องโดยสารกว้างขวางและออกแบบอย่างประณีต เบาะหนังคุณภาพสูง นั่งสบายและรองรับร่างกายได้ดี เหมาะสำหรับการเดินทางระยะสั้นหรือยาว แดชบอร์ดทันสมัยและจัดวางอย่างเป็นระเบียบ มีหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ รองรับระบบนำทาง สื่อบันเทิง และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบไฟ Ambient เพิ่มบรรยากาศอบอุ่นโดยเฉพาะการขับตอนกลางคืน ปุ่มควบคุมจัดวางอย่างสะดวก วัสดุภายในแข็งแรงและหรูหรา พื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวางสำหรับผู้โดยสารทุกคน มีช่องเก็บของและที่วางแก้วเพิ่มความสะดวก ความใส่ใจในรายละเอียดทั้งงานเย็บและตกแต่งทำให้ห้องโดยสารของ V-Cross ให้ความรู้สึกเหมือนสัตว์หรู ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาในส่วน ฟีเจอร์และความปลอดภัย V-Cross Luxury Gray Edition ครบครันด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและระบบความปลอดภัยหลายอย่าง เช่น ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ Hill Start Assist และเซ็นเซอร์ถอยหลัง หน้าจอ Infotainment รองรับคำสั่งเสียง การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และสตรีมมิ่งเพลง แอร์คอนดิชันช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบาย ระบบเสียงคุณภาพสูง ให้เสียงใสและเต็มอิ่ม ระบบความสะดวกสบาย เช่น ปุ่มสตาร์ทกุญแจอัตโนมัติ และระบบล็อกอัจฉริยะ ทำให้การขับขี่ง่ายและสนุกยิ่งขึ้นราคาของ Isuzu V-Cross Luxury Gray Edition อยู่ในระดับสูงของตลาดรถกระบะพรีเมียม แต่ให้ความคุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้ทุกวัน แต่ยังหรูหราและมีเทคโนโลยีครบครัน ถือว่าการลงทุนคุ้มค่า ความปรับปรุงด้านสมรรถนะ การออกแบบ และความสะดวกสบาย ทำให้ V-Cross เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในกลุ่มรถกระบะหรูสรุปแล้ว Isuzu V-Cross Luxury Gray Edition สี Elbrus Gray Opaque เป็นรถกระบะที่รวมสมรรถนะกับความหรูหราได้อย่างลงตัว ทั้งภายนอกที่โดดเด่น สมรรถนะที่ทรงพลัง ห้องโดยสารสุดหรู และฟีเจอร์ครบครัน เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง ทริปสุดสัปดาห์ หรือการลุยเส้นทางออฟโรด ให้ทั้งความสนุกและความสะดวกสบาย พร้อมความหรูหราที่โดดเด่นขอบคุณที่รับชมรีวิวอย่างละเอียดจาก MVP Auto Upgrade หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ ขอการเปิดตัวครั้งแรก และเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ที่น่าสนใจ พบกันในคลิปถัดไปครับ